มินี่กัจะมาเข้ารายการมินี่เฮาจีผ้าทำเล่นเกมท้ายคเแฮนด์าเบียแฮนด์แฮนด์เอเที่เส่ะ หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญกระดุงด่ากระป๋องเ้าเหนียวเรื่องนั้นไม่จำก็ต้องตอบเ้าเหนียวมาได้เนี่ย ข้าวหลามเราขาวข้าวหลามข้าวหลามกูถึกกูถึกเร็วมึงแย่มึงแย่เราขาวพี่ข้าวหลามมันมีของใครห้องเพี่สมองเคกอนนี้แด้วสไปซี่อยังดิเป้สไปเดอร์แมน ข้าวนมนมนะนมนะนมนะยังเฮ้ยคำนี้กูตลอดกูบุ้งเหรองูชิลิงว่หรองยแคสิลิงดิใครเป็นแคิเดี๋ยวฮะใครมาก่อนกูเน็กันน้ำลายเออน้ำลายฮะน้ำลาย Ê, hey, <coughs> <rồi>. <coughs> <coughs> <coughs>